คำแรกนะครับ excite เราจะสร้างความตื่นเต้นไปกับลูกค้านะครับ ตลอด journey ของการทำงานร่วมกับลูกค้า ส่วนที่ สอง คือ customer centric นะครับ เราโฟกัสความสำเร็จของลูกค้าเป็นสำคัญนะครับ และส่วนสุดท้ายคือ BEYOND นะครับ Project Implementation Methodology ที่ของเราที่ชื่อ BEYOND นะครับ เราต้องการที่จะสร้างหรือส่งมอบสิ่งที่เกินความคาดหวังของลูกค้า อันดับแรกนะครับ เราต้องการที่จะ drive customer ด้วย advanced adoption ที่รวดเร็วนะครับ แล้วก็มี implementation ที่สั้นลง ส่วนที่ สอง คือเรื่องของการ deploy ตัว อี อาร์ พี อยู่บน cloud นะครับ สามารถทำได้อย่าง frictionless time to value ที่สั้นลงด้วยนะครับ และส่วนสุดท้ายนะครับ เรามี pre-configure ที่พร้อมที่จะใช้งานนะครับ รวมทั้งมีตัวที่เป็น low code solution นะครับ ที่สามารถ build on SAP บี ที พี สามารถทำให้เกิด automation ได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ เราจะช่วยสนับสนุนลูกค้านะครับ ตามชื่อบริษัทของเรานะครับ I A M I นะครับ Implement Smarter A Achieve Faster M Manage Better นะครับ Implement Smarter นะครับ ด้วยทีมงานที่ปรึกษาที่มีประสบการณ์ Achieve Faster ด้วยแผนงานที่เป็นรูปธรรม การติดตามงานอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็การ take action ที่อย่างรวดเร็ว และสุดท้าย Manage Better นะครับ การบริหารโครงการอย่างชาญฉลาดด้วย BEYOND Methodologies